โปรดทราบประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบินไทย เที่ยวบินที่ ที จี ห้า
สวัสดีตอนเช้าของเดือนตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ เช้านี้ผมนั่งอยู่ที่เกต เอ สาม นะฮะ รอขึ้นเครื่องการบินไทย ที จี สองศูนย์หนึ่ง ไปภูเก็ตนะฮะ ก็เจ็ดโมงครึ่งก็จะเรียกขึ้นเครื่องแล้วฮะ boarding แปดโมงฮะ สรุปเราได้นั่ง ที จี สองศูนย์หนึ่งนะฮะ Business Class ทั้งคู่นะฮะ
ในกรณีฉุกเฉิน หน้ากากออกซิเจนจะถูกปล่อยลงมาโดยอัตโนมัติ In case of an emergency, the oxygen mask will be released.
ตอนนี้เรามาถึงที่สนามบินภูเก็ตแล้วนะฮะ ก็ สิบโมงสิบเอ็ดนาทีนะฮะ เดี๋ยวไปรับกระเป๋าแล้วก็ เรียกรถ shuttle bus มารับครับ เพราะว่าวันแรกเราพักกันที่โรงแรมใกล้ๆที่สนามบินเนี่ย ตอนนี้เรามาถึงที่สนามบินภูเก็ตแล้วนะฮะ เดี๋ยวออกไป รอรถของโรงแรมที่ประตูสองแล้วมีรถฟรี transfer นะ คืนแรกเราจะนอนกันที่ โรงแรมที่ใกล้สนามบินก่อนนะฮะ เพราะว่า วันนี้ผมมากับแตงฟ้าก่อนสองคนแล้วมาก่อนล่วงหน้าวันหนึ่งฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ หลานๆก็จะตามกันมาฮะ นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมนอนใกล้ใกล้สนามบินนะ ก็นอนรอสมาชิกของวันพรุ่งนี้สี่คน ตอนนี้เรากำลังออกจากที่สนามบินภูเก็ตนะฮะ ไปที่โรงแรม วันแรกเราพักโรงแรมที่ใกล้สนามบินนะ อยู่ใกล้ๆอุทยานแห่งชาติสิรินาถนะ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะย้ายเข้าไปพักกันที่แถวพรหมเทพนะฮะ ที่โรงแรมซิกทีนนี่มีฟรี transfer จากสนามบินโรงแรมโรงแรมสนามบินนะฮะ ตอนนี้มาถึงที่โรงแรมซิกทีนในยางแล้วนะ แต่ว่าเขาให้เช็คอินช่วงวันบ่ายโมงฮะ ก็ ขึ้นมาเล่นน้ำที่สระน้ำรอเช็คอินกันนะ คนเยอะมาก <laughs> ใครเลยมีเราสองคนมากกว่า ใช่ไหม เออโอเคอะสวยดีว่ะ <laughs> สระน้ำเออแต่สวยกว่า เห็นเห็นทะเลเลยไหมเนี่ย เออสวยสวย โรงแรมคืนแรกของเรานะหนึ่งคืนนะ ก็มานอนรอ แม่กับพี่เมย์ที่จะมาวันพรุ่งนี้ฮะเราก็ได้โรงแรมใกล้สนามบินนะ เช้าวันแรกที่ภูเก็ตนะฮะ เมื่อคืนผมนอนที่โรงแรมใกล้หาดนายางนะ เช้านี้ก็ ตื่นเช้าประมาณเจ็ดโมงกว่าออกมาเดินออกกำลังกายที่ อุทยานแห่งชาติสิรินาถนะฮะ ให้แตงฟ้านอนยาวๆก่อนฮะทริปนี้กะว่าจะออกกำลังกายทุกเช้าเลยฮะก็คงจะเป็นเดินเล่นหรือไม่ก็เล่นเรือเล่นอะไรนะฮะ วันที่สามนะฮะเราย้ายโรงแรมที่อยู่ใกล้สนามบินมาที่ Miracle House นะ แต่ว่าจองใน Booking มันบน ซี ซี House นะ ก็ไม่เป็นไรครับเป็นโรงแรมเดียวกันนะ เมื่อเช้า ออกจากโรงแรมไปหาดยะหนุยจะไป เล่นคายักกัน สรุปไปถึง ฝนลงเยอะเลย ก็เลยกลับมาเล่นน้ำที่สระน้ำฮะ ลงมาหนึ่ง ลงมาเลยลงมาเลยเล่นน้ำเล่นน้ำ <laughs> ลงมาเลย ไอ้หนึ่ง หนึ่ง ทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย เช้าวันนี้ที่หาดราไวย์นะฮะ เมื่อเช้า ตื่นมาเจ็ดโมงเช้าฮะหลานๆยังไม่ตื่นนะก็ เดินจากที่พักมาที่หาดประมาณตอนนี้เดินมาได้สี่โลครึ่งแล้วฮะ เดี๋ยวเดินกลับอีกสี่โลครึ่ง ฟ้าสวยมากเลยเช้านี้ตอนแรกเข้าใจว่าจะมีฝนเมื่อคืนฝนฟ้าร้อง สรุปตื่นเช้ามาโคตรสวยเลย วันนี้ก็สมาชิกครอบครัวเรามาครบแล้วนะฮะ เมื่อวานมาเพิ่มอีก สามคน ตอนนี้แล้วรวมแล้วหกคนแล้ว
สี่หมื่นอ่ะจ้างไปจ้างเรียนอ่ะ ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
เหรอ ลงเล่นน้ำมา เดี๋ยวพายคายักสักประมาณชั่วโมงฮะ เช้าวันนี้ผม <coughs> มาที่หาดยะนุ้ยอีกรอบนะฮะ ก็ มาเช่าเรือคายักพายที่ หาดยะนุ้ยฮะ หาดยะนุ้ยอยู่ใกล้กับแหลมพรหมเทพนะฮะ ก็ เช่าประมาณหนึ่งชั่วโมงฮะ ราคาร้อยบาทนะฮะ ก็เดี๋ยวพายเล่นเรื่อยๆฮะ เมื่อเช้าฝนมันตกฮะ ตัดสินใจเฮ้ย จะมาไม่มาดีอะนั่งกินข้าว ก็เลยคิดเอ้ยมาดีกว่าไว้เดี๋ยวเพื่อฝนหาย สรุปก็หายจริงๆเนี่ยก็ยังได้เห็นในบรรยากาศด้านหน้านะครับ น้ำใสมากเลยฮะ มอง เห็นข้างล่างเลยอ่ะ สวัสดีครับ โอ้น้ำใสมากเลยไม่คิดว่าจะใสอย่างนี้ ชวนลูกมาลูกไม่ยอมออกมา จะให้เขามาดำตรงนี้ เดี๋ยวต้องไปรับใหม่ ดีนะตัดสินใจออกมาถ้าไม่ไม่ออกมาเสียดายเลยโคตรจะสวยเลย เรื่องเรื่องไม่ร้อนฮะเพราะว่าแดดมันไม่แรงมากฮะ เดี๋ยวพายสักกิโลสองกิโลเดี๋ยวก็คงเข้าฝั่งแล้วฮะเพราะว่า เดี๋ยวต้องกลับไปเช็คเอาท์ที่โรงแรมตอนเที่ยง เรากลับมาที่ยะนุยเป็นวันที่สองนะฮะ สรุปว่า ไม่ผิดหวังนะฮะ วันนี้แดดดีมากเลยอ่ะ เมื่อกี้ผมมาพายคายักไป ดูปลาที่ตรงเกาะด้านหน้านะ โคตรจะสวยเลย ตอนนี้เราเข้ามาที่ภูเก็ตโอนทาวน์แล้วนะฮะ ก็เริ่มเดินเดินแบบไม่มีแผนที่ฮะ ก็เดี๋ยวให้ลูกๆพาเดินกันเองก็แล้วกัน เรามีหน้าที่ตาม <laughs> ตามไม่ทันก็แอบซื้อเบียร์เดินดื่มตามข้างหลังไป <laughs> ตอนนี้มาถึงถนนเมนหลักของ ภูเก็ตโอนทาวน์แล้วนะฮะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยวันนี้ เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลกินเจพอดีฮะ รู้งาน เออ เออ นี่ระดับดารามาด้วยกันที่เนี่ยเออ อะไรวิ่งเห็นเกงสีเดียวหายแวบหายแวบ เดินผ่านมาประมาณชั่วโมงแล้วนะฮะ ก็ได้เบียร์ไป อ่าหนึ่งกระป๋องกับหนึ่งขวดเล็กนะฮะ เดี๋ยวไปหาข้าวกินกันฮะตอนนี้ลูกกำลังเดินหาข้าวกินกัน ก็เดินตามลูกไปเรื่อยๆ วันนี้เราเช็คเอาท์จากโรงแรมที่สองเดี๋ยวเราจะไปนอนกันที่อังสนา ตอนนี้ขับรถเลียบไปทางเกาะด้านซ้ายมือนะ ออกจากยะนุ้ยในหาดแล้วก็จะเข้ากะตะกะลน ไม่แน่ใจว่าผ่านป่าตองเปล่า เป้าหมายของเราอยู่ที่หาดบางเทานะ กำลังเข้ามา อังสนาลากูน่าภูเก็ตนะฮะ เรากลับมากันอีกแล้วกลับกันมาทุกปี <laughs> รอบนี้พาเด็กผู้ชายมาด้วย
สนุกมาก
โอเค ถึงแล้ว ตอนนี้เรามาถึงอังสนาลากูน่าแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปเช็คอินกันก่อน สวัสดีครับท่านประธาน ท่านท่านประธานมาทำอะไรที่นี่ครับ ท่าน <laughs> ประธานจะเล่นน้ำหรือจะกินข้าวก่อนครับ
นอนก่อนเลย
โอ้โห เท่มากเลย เดี๋ยวได้พายเรือแล้ว จัดไป welcome drink <laughs> ขอบใจมากหนู
เป็นน้ำอัญชันค่ะ แล้วก็อันนี้ลูกอมถั่ว
ได้ได้
แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อสร้อยข้อมือค่ะ เป็นของที่ระลึกให้
ได้ขอบใจมากหนู Thank you เดี๋ยวเรานั่ง buggy ไปที่ห้องนะฮะ ตอนแรกเข้าใจว่าเดินไปก็ไป buggy นะฮะ ตอนนี้เราไปที่ห้องนะครับ ไปได้ห้องแล้วหนึ่งสองศูนย์สามนะฮะ ก็เดี๋ยวน้องน้อง porter เขาขับ buggy ไปส่งนะฮะ มา มาเดี๋ยวลงเล่นน้ำกับพ่อไหม
มาจากจังหวัดไหน
ครับผม
มาจากที่ไหนครับ
อ๋อ มาจากกรุงเทพ พี่มาได้สามสี่วันแล้วล่ะพี่ไปอยู่ที่ยะนุ้ย เออจะนอนไปนอนยะนุ้ยไปสองคืน แล้วก็นอนที่หนำบินคืนนึง สุดยอดฮะบริการสุดยอดมากๆ <laughs> น้อง น้องพามาส่งถึงที่เลยนะครับ น้องคนนี้พี่เห็นแสดงหนังเกาหลีอยู่พี่จำได้ <laughs> รอบนี้เราได้ห้องสวยมากเลยฮะ เป็น two bedroom ฮะ ด้านหน้าก็ เปิดบาลคอนี่มาก็ลงเล่นน้ำที่สระเลยฮะ เด็กๆกำลังตื่นเต้นกันใหญ่เลย อ้าว
เชิญครับ
สวัสดีครับ <laughs> โอ้มากันเมื่อไหร่เนี่ย
ทำไมมาช้าจังอะ
อ๋อมาเอิญทำธุรกิจอยู่ <laughs> โอเคครับ ก็มาถึงอังสนาลากูน่าแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนชุดเล่นน้ำกันฮะ วิว วิวสุดยอดมาก โอเคไปเปลี่ยนชุดเล่นน้ำกัน รอบนี้ได้ห้องสะใจมาก ห้องใหญ่มากเลยฮะ เป็น two bedroom นะ
ห้องนี้ก็ดีนะวิวสวยนะ พี่นอนกับแม่ก็ได้ ไม่เป็นไรไปแล้วนี่แหละ โอเค
Breakfast เช้าแรกที่อังสนาลากูน่าลากูน่าภูเก็ตนะฮะ เดี๋ยวเลยไปกินข้าวเช้ากัน ขอบคุณมาก เจอเจอกันพรุ่งนี้ <laughs> ขอบคุณมากจูน
เล่นอีกไหมน้ำจะได้แอบดู
เอาละฮะ เดี๋ยวดูกันฮะ
จะชวนมั่วกันอีก
<laughs> หลังอาหารเช้านะฮะ พวกสาวๆก็เข้าห้องไปนอนเล่นกันก่อนนะฮะ ผมก็พาหลานชาย ลุยคายักกันฮะ เดี๋ยวพาหลานเล่นที่ลากูนสักสองสามชั่วโมงฮะ แล้วก็ค่อยกลับขึ้นมาห้องแล้วมาหาอาหารเที่ยงกินกัน Hello. I'm fine. How many? one hundred kilo already? <laughs> ตอนนี้พายซับมาได้ประมาณ สี่ กิโลแล้วนะฮะ ก็อยู่ที่ลากูนของลากูน่าภูเก็ตนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นโรงแรมคาเซียนะฮะ ก็ผมชอบร่มที่นี่มากเลย มีสีสันมากเลยฮะ ไปแล้ว บริเวณหน้าห้องที่เราพักนะฮะ ก็ จะเห็นอาคารสูงๆที่เป็นสัญลักษณ์ของลากูน่าภูเก็ตนะฮะ ฟ้ามืดเลยเหรอ <laughs> ไป จัดไป ได้เวลาเล่นน้ำแล้ว
อ๋อ ได้นั่นแหละใช้ได้จริงเหรอมันดูแบบ เป็นพลาสติก อืม
ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะที่ เวลาเรามาที่อังสนาลากูน่าเราจะมานั่งกันตรงนี้ฮะแล้วก็มาเล่นโปโลน้ำเล่นกีฬาทางน้ำเพราะว่าสระตรงนี้สระใหญ่มากๆเลยฮะ แล้วก็ด้านหน้าขวามือ ก็จะมีหาดทรายเทียมฮะ พาแตงฟ้ามาเล่นที่นี่แต่เล็กๆฮะทุกปีที่มามาก็ต้องมาเล่นกันตรงนี้ ตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นฮะแสงก็อย่างที่เห็นฮะ โคตรสวยเลย เดี๋ยวจากสระนี้เราก็จะเดินไปเล่นน้ำทะเลกันนะไปดูพระอาทิตย์ตกกันที่ ชายหาดบางเทานะฮะ
ได้หรอมั้งอ่ะแบะเข้าปาก
เช้านี้ที่ร้าน Market Place นะฮะ เป็นที่ที่เราต้องมา breakfast กันทุกเช้านะ ก็เดี๋ยวผมจะเดินไปทาน breakfast ที่ Market Place ฮะ ตอนนี้ลูกๆเดินไปล่วงหน้าก่อนแล้ว ผมตามหลังมาเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ในห้องอาหาร ได้เวลาแล้ว เตรียมตัวจัด SUP นะฮะ เดี๋ยวไปพาย SUP เล่นกัน
อาเท่ไหม จะชนเสาแล้วนะ
เออนั่งเงี้ยเออนั่งตรงหัวหน่อยอะมันมันเออเพราะว่ามันจะได้ไม่ให้ balance ไปข้างหน้าไง ตอนนี้เราเข้ามาถึงเอ่อ ปากทางที่จะเข้าบันยันทรีภูเก็ตแล้วนะ ใกล้ถึงแล้ว เมย์เดี๋ยวเราอ้อมไปตรงหน้า reception ของอังสนาวนกลับนะ ระวังจะตกน้ำนะตุ้มเลยนะ น้ำไม่เข้าจะจมนะ เช้านี้เราเปลี่ยนที่ทาน breakfast จาก Marketplace นะฮะ มาทานอีกห้องอาหารหนึ่งใกล้ๆกับห้องพักเรานะฮะ ที่ห้องอาหารนี้มีรายบุฟเฟ่ต์แต่ว่าเราสามารถสั่ง à la carte ได้นะฮะ ผมสั่งแซลมอนไปหนึ่งจานนะครับ พ่อพ่อ ตอนนี้เราเล่นน้ำอยู่ที่หน้าห้องที่เราพักนะฮะ ด้านหน้าเนี่ยฮะห้องที่เราพักครับ เราอยู่ชั้นล่างสุดเลย ก็เปิดบาโคนี่มาก็ ลงเล่นน้ำได้เลยฮะ ตรงไป เลี้ยวขวา <laughs> ก็เป็น บ้านหลังที่สองแล้วอะ อะไรนะ เออเอาที่นี่ไปอะ
ในเดอะซิมอะ
ไม่เดี๋ยว
เอาความกันไหน
ไม่เดี๋ยวเช็คเอาก็เอาเอาเอาแบบตัวเอาแบบตัวอย่างไปไปสร้างใน The Sims วันนี้เราเช็คเอาท์จากอังสนาลากูน่าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีปีหน้า สมาชิกชุดเดิมอะเพิ่มเติมอาจจะเปลี่ยนรายชื่อหลานเลย